มาถ่ายรูปกับหุ่นนะคะ เช้านี้นะคะ ทุกท่าน วันนี้จะเป็นวันที่ดีนะคะ เทศกาลแห่เจ้าศาลเจ้าลพบุรีนะคะ ศาลอนุสรณ์นะคะ ก็ไปเก็บภาพมาบ้างแล้วค่ะ พอดีขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอพอดีนะคะ ทุกท่าน ก็คิดถึงน้องกาแฟนะคะเนี่ย ถ้าน้องกาแฟมาก็จะมาถ่ายครับหุ่นตรงเนี้ยค่ะ พิมก็มาเปิดร้าน เพิ่งมาเปิดร้านค่ะ ในยามเช้านะคะทุกท่าน ก็มี อันนี้ก็เป็นเสื้อ เสื้อนะคะ เสื้อแขนเลยที่ตัดไว้แขวนขายนะคะทุกท่าน แขวนขาย แบบนี้ ขายราคาเบาๆนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้นี่ก็ขายนะคะ ไม่ก็จำหน่ายค่ะ มีคนสนใจแล้วก็จำหน่ายไปนะคะ งามๆนะคะ ในหน้าร้านวางไว้หน้าร้าน อันนี้ไม้แหย่แย้นะคะ ไม้แหย่แย้นะคะทุกท่าน ไม้แหย่แย้ โอ๊ย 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 ล้ม ล้มค่ะ ขอโทษ ขออภัยนะคะทุกท่าน มันล้ม มันหนัก นี่ค่ะ อันนี้ก็เอามาตั้งไว้นะคะ ใครสนใจเราก็จำหน่ายไปค่ะ เสื้อก็มาแขวนไว้หน้าร้าน ไว้หน้าร้านนะคะ เพิ่งมาถึงค่ะ เพิ่งมาถึงนะคะทุกท่าน ก็พอดีก็ได้ โอ้ย ร่วง เสื้อร่วงไปอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูเสื้อก่อนนะคะ เสื้อร่วงค่ะ เสื้อร่วงนะคะ ก็เช้านี้ก็มีงานที่เราจะต้องทำค้างอยู่นะคะ เป็น อันนี้ก็เศษผ้าที่เราซื้อมานะคะ เป็นตัดเสื้อแขนเลยนะคะ เสื้อแขนเลยนะคะ เสื้อแขนเลย ทำง่ายๆ ขายราคาเบาๆนะคะ ไม่มีแพงแบบที่ค่ะ ผ้าใส่สบายค่ะ จะเป็นเสื้อแขนเลยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดง่ายๆนะคะ ท่าน จะตัดง่ายๆ แขวน แขวนไว้ โทษนะคะ มือสั่น เพราะว่าตัดออกมาก็หมดนะคะ ใครถูกใจก็มาเอาไป เสื้อง่ายๆ เศษผ้าที่เรา เศษผ้าที่เรา พี่พิมก็ดูเวลาแปดนาทีอันนี้เมื่อวานทำเสร็จไปแล้วกางเกงที่ว่าเกงรุ่นเก่าเนาะลูกค้าก็อยากจะใส่ ขยายเอวค่ะเป็นเอว เก้าสามแปด สามแปดสามแปดหลวมๆได้เลยค่ะ ก็เอามาแทรกเลยค่ะใช้ผ้าแทรกข้าง เป็นผ้า ผ้าที่เรามีอยู่นะคะแทรกข้าง ผ้ากางเกงนะคะ แทรกข้าง ก็เสร็จไปแล้วนะคะของลูกค้าตัวนึง แล้วก็ยังมีเสื้อที่เขาเอามา แขวนนะคะ อันนี้อันนี้มาตัดชาย เสื้อนี้เขาก็มาตัดชายของเขาสามตัวนะคะ ยาวความยาวของเสื้อยืด อันนี้จะเก็บออกนะคะก็มาตัดชายค่ะ ตัดชายออกเฉยๆอันนี้ตัดชายออกเฉยๆ อันนี้ผ้าที่เรามีอยู่นะคะเราก็เอามา ล่วงเอามาใช้ประโยชน์ได้ที่เราซื้อไว้เศษผ้าอันนี้ตัดเกงได้เลยค่ะ ปึกใหญ่อันนี้เศษผ้าที่ลูกค้ามานะคะที่จะมาแทรก แทรกมันบางค่ะมาแทรกกางเกงแล้วก็บอกเอาผ้าที่ที่ของพี่พิมพ์มีดีกว่า นะคะเพราะว่า มันจะสวยกว่าอันนี้มันมันจะเนื้อบางค่ะเนี่ยมันจะบาง บาง มันจะไม่สวย มาแทรกเพราะว่าเนื้อกางเกงเขาก็เป็นเนื้อ ผ้าเสิร์ชเนี่ยเนื้อผ้าเสิร์ช พอเขาก็พอใจกับผ้าสีนี้นะคะถึงจะสีไม่คล้ายแต่ก็ใกล้เคียงอันนี้เสื้อลูกค้าอีกตัวนะคะที่มาทำคือเขาจะไม่ใส่แขนยาวนะคะเนี่ยเขาจะไม่ใส่แขนยาวนะคะ ก็จะมา จะมาตัดออกนะคะ พี่พิมก็ยังไม่ได้ ทำนะคะนี่ค่ะ เขาก็เบื่อแขนยาวนะคะ ตัดออก ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ ตัดออกประมาณนี้แต่ก็ต้องเอา ทำทำขอบรูดๆแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องน่าจะเอาทำใหม่เลยเพราะว่าเนี้ยมันมันไม่พอที่ว่าเพราะช่วงต้นแขนมันจะใหญ่ใช่ไหมอันนี้มันแขนปลายแขนปลายแขนมันก็จะเล็กใช่ไหมคะ ขอบขอบเขาปลายแขนนะคะมันก็ เป็นเสื้อแขนยาวปลายแขนที่ว่ารูดนะคะมันก็จะเล็ก ทีนี้เดี๋ยวเรา ตัดออกเท่านี้แล้ว เท่านี้แล้วเราก็เอาส่วนที่ตัดออกอันนี้มาทำขอบให้เขานะคะใช้ยุทำใหม่เลยดีกว่า ลูกค้าบอกเอาอันนี้อันนี้แต่ว่า มันก็ไม่พอความยาวนะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์ก็ ใช้ทำใหม่เลยค่ะทำใหม่เลยค่ะ ก็ เหลือเหลือชิ้นนี้เดี๋ยวนัดลูกค้าไว้ตอนเย็นนะคะ วันนี้อากาศสดชื่นนะคะอากาศสดชื่นเออมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อเช้าที่บ้านนะคะฝนลงเม็ดมานิดหนึ่งนิดหนึ่ง พิมก็ พี่พิมก็เลยมาสายลงมาไม่ไม่ถึงเปียกค่ะความทำนะคะ พี่พิมก็ยุงยุงค่ะ มันมีต้นไม้อยู่แล้วยุงเข้ามา เออขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและมา มากดไลค์ให้กดเม้นต์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ